สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ เอส เจ เค นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว mod ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ของผมนะครับก่อนอื่นผมมี ดิสคอร์ด แล้วคลิกลิงก์ด้านล่างเลยแล้วเข้าไป ได้เลยครับน่ารองว่ามีอะไรจริงๆให้ดูภายในคลิปเกี่ยวกับ ดิสคอร์ด ด้วยนะครับเออไปดูเลยโดย ม็อดเวอร์ชันนี้ผมได้พัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆที่อาจเอ่อถูกใจใครหลายคนขึ้นมาด้วยนะครับผมอย่างแรก ignore villager ซึ่งเดี๋ยวผมขอเสก villager มาก่อนนี่ โดยปกติแล้ว เอ่อถ้าผมไม่ได้เปิดไว้อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตการไม่เปิดไว้ก่อน นี่ เอ่อ นี่ ignore villager ไปปุ๊บ โดยปกติแล้ว ในโหมด survival แล้วเราไปตีเอ่อ villager นี่มัน villager จะได้รับเอ่อบาดเจ็บแบบนี้ใช่ไหม เอ้ยอยู่นิ่งๆดิ อ่ะ แล้วถ้าเราปิดไปปุ๊บ อ่า จิบ นี่เราปิดไปแล้วเราไปตีมัน นี่ มันจะไม่ได้รับ damage อะไรเลย เนี่ย คือเป็นแบบเวลาเราแบบกำลังสร้าง ฟาร์มเหล็กฟาร์มแบบเนี้ย มันก็จะมีประโยชน์ในการแบบเราไม่เผลอไปตีเอ่อ villager ประมาณนี้นะนะต่อมาอย่างที่สองนะครับก็คือเป็นการสลับปีกชุดเกราะนะครับก็คืออย่างแรกเลยผมขอเสกชุดเกราะมาก่อน นี่เอ่อ elytra เออนี่มันปีกว่ะแล้วก็ chest plate โดยเจ้าฟีเจอร์นี้ก็คือแบบมีในเวอร์ชัน Bedrock แต่ในเวอร์ชัน Java มันไม่มีอ่ะก็เลยเพิ่มเข้ามาซึ่ง โดยปกติแล้วคือเราจะแบบสลับแบบนี้อ้าว เออฟีเจอร์ bug เออเออเออผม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 ลืมเก็บอ่ะเอาเป็นว่าอ่ะนี่มันจะสลับได้แบบนี้เลย นี่คือเป็นอะไรที่แบบมีประโยชน์นะจริงๆอ่ะ แบบเวลาแบบเราแบบเออใส่ชุดเกราะอยู่แล้วเราแบบตกเฮ้ยตกตกนี่ใส่ได้เลยก็บิน เออเออมันว่าเราจะปลอดภัยขึ้นอ่ะเออแล้วก็เราก็ตกตาย อืมอย่างที่สามนะครับก็จะเป็น horse display มันก็จะแบบ โชว์ว่าแบบ ม้าตัวนี้มันจับไปถูกจับไปยังแบบถูก tame ไปยังแบบเนี้ยอ่าเผื่อให้ไม่เห็นภาพ นี่ show tamed horse นี่ นี่ก็โชว์แบบอืมอันนี้มันจะขึ้นว่า untame untame ก็คือเออเอ่อยังไม่ได้จับแล้วถ้าเราไปขี่มัน เออ เร็วๆสิอย่าดื้อสิ เราทำเพื่อคอนเทนต์นะ อ่านี่ไง เราจับแล้วมันก็จะขึ้นเป็น tame แล้วก็เป็นสีเขียว ก็คือสีเขียวก็จะแบบประมาณว่ามันโดนจับแล้วนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าตรงนี้สมมติว่าถ้ามันแบบบังตาใครคุณก็สามารถเอ่อปรับตรงนี้ได้ก็ เอ่อ ชื่อ mod by mod ชื่อ Minetils นะ นี่ก็จะมาอย่างนี้ จึ๊บ นี่ธาตุสามก็จะไปอยู่บนนู้นเลย ฟีเจอร์อ่าอย่างต่อไปนะครับก็คือเอ่อ disable block particle โดยปกติแล้ว ถ้าเราแบบ ทุบบล็อกเนี้ยมันจะมีแบบ particle แบบนี้ใช่ไหม มันแต่บางคนเนี่ยมันอาจจะดูแบบรกตา ผมก็ได้เพิ่มแบบฟีเจอร์ disable block particle ไป มันก็จะมาตรงนี้ เอ่อกดเปิดไป จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ แล้วก็กดทุบไป นี่มันจะไม่มี particle ขึ้นมาเลยก็คือ มันสำหรับบางคนอาจดูสบายตาขึ้นแล้วบอกเลยว่า ทุกคนชอบฟีเจอร์นี้แน่นอน ฟีเจอร์ต่อไปนะครับคือ display เอ่อ mending ก็มันจะแบบ โชว์ว่าเราเสีย อี เอ็กซ์ พี ไว้เท่าไหร่การเอ่อให้กับ enchant mending อ่ะ นี่ จึ๊บ นี่นี่นี่มันก็ขึ้นแบบนี้เลย มันจะขึ้นตรงเอ่อตรงเนี้ยคือไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ hotbar ปะเออไม่ใช่ไม่ผิด เนี่ยมันก็จะโชว์ แต่ถ้าไม่โชว์คือนี่มันเด้งเต็มแล้ว ก็เผื่อใครแบบ เอออยากดูนิดหน่อยก็มันก็แบบ ไม่ช่วยเรามากอะผมไปเห็นคลิปพี่แท็กมาผมก็เลยอยากลองทำบ้างมาครับ ก็มาดูกันในส่วนส่วนส่วน <laughs> ส่วนของ Special Member นะครับ ก็คือเป็นคนที่โดเนทให้ผมจะได้ฟีเจอร์นี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์อะไรจริงๆ ก็อย่างเช่นเอ่อ เป็น skin เรืองแสงนะครับ ก็ ถ้าใครโดเนทให้ผม ผมจะทำ skin เรืองแสงให้ โดยโดเนทขั้นต่ำก็คือ สามสิบห้า บาท ก็หนึ่งดอลนั่นแหละเออ ก็เออนะอยากได้ตังค์แต่ไม่ได้บังคับให้โดเนทนะ คือใครจะโดเนทก็ได้ ไม่ไม่จำเป็นต้องเอ่อโดเนททุกคนก็จะได้เรืองแสงแล้วก็ มาอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ ชิบ นะ เสียงโคตรหล่อเท่ ก็จะเป็นแบบ เอ่อสกรีนที่แบบสำหรับ Special Member นะ ก็แบบ เอ่อทำอย่างนี้ได้ แต่มันยังไม่เสร็จนะมันยังได้แค่เอ่อสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ คือผมยัง ไม่เสร็จกับการทำสกรีนนี้ผมยังไม่พอใจกับมันอ่ะ สมมุติถ้าอ่านี่เป็นฟีเจอร์นะ เป็น cape นี่ โคตรเท่แต่มัน render bug bug หน่อยแฮะ ปกติมันจะแบบ render แบบ เอ่อดีกว่านี้แต่นี่มัน bug bug หน่อยแต่บอกเลยว่า มันเป็น cape ก็ไม่ได้มีแค่อันเดียวนะ ก็ จึง มันมีสองอย่าง มันมีสามสี่ห้าอย่างเลยล่ะ นี่โหมดกดสวิตช์ไป แต่ผมยังทำไม่เสร็จไงมันก็เลยเป็นแค่สามห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าแบบเพิ่มราย cape มาเสร็จก็อาจจะเป็นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมอยากให้แบบหน้าจอนี้มันแบบมีลูกเล่นมากกว่านี้อะเออ แบบ นี้มันแบบนะเออแบบ อ่อนๆอยู่เลยอ่ะเออแบบ ยังไงอะมีแค่แบบ player หมุนๆแล้วก็แบบรายชื่อเอ่อของ Special Member อันนี้จะเป็น Special Member ของผมครับ มีตัวผมแล้วก็โทษคุงอ่ะอันนี้คนดัง ส่วนใหญ่เป็นยูทูบเบอร์หมด จากช่องดีมคุงด้วยแล้วก็โทษคุงโทษคุงนี้รู้สึกว่าจะดังสุดนะ ใช่ก็ เออเอาเป็นว่าที่ผมเพิ่มให้เขาเขาไม่ได้โดนให้ผมหรอกเออผมสนิทกับเขาผมเลยเพิ่มให้เออ สนิทก็ไม่ได้สนิทมากนะ แต่แบบเออเรารู้จักกันนะเออ ก็เพิ่ม skin ให้เขาก็ skin เรื่องแสงเขาก็มีนะเออ ถ้าทุกคนต้องการ ม็อดนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ด้านล่างคลิปเลยครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย อ่าผมลืมบอกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ โดเนท นะครับก็คือเข้า ดิสคอร์ด แล้วก็มาแจ้งชื่อในเกม ภายใน ดิสคอร์ด ผมได้เลยแล้วผมจะเพิ่มชื่อให้เป็น Special Member ขอบคุณครับ อี